ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ผมถามนิดนึงสิในมุมมองของอาจารย์เนี่ย
อือฮึ
สังฆทานเวียนน่ะบุญหรือบาป
สังฆทานเวียนเหรอครับถ้าความรู้สึกของผมนะผมรู้สึกว่าถ้าจะทำบุญนะครับทุกอย่างอยู่ที่ใจ
เออ
นะ เราจะคิดว่าเราจ่ายเงินไปแล้วไปทำบุญตรงนี้ เงินจะเข้าวัดหรือไม่เข้าวัดผมไม่รู้แต่ผมได้ทำถูกไหม
เออ ครับ
ผมคิดว่าเนี่ยผมไปหยอดแล้ว20 บาทผมเอาสังฆทานนี้ออกมาปุ๊บเอาไปให้พระนั่นคือได้แล้วได้บุญแล้วแต่ไม่รู้ว่าพระจะเอาไปทำไมก็เรื่องของพระ
อืม ก็สุดแท้แล้วแต่ใช่ไหม
เรื่องของเขา ใช่สุดท้ายแล้วทุกอย่างอยู่ที่ใจครับ ใครจะว่าอะไรเสื่อมมันเรื่องของเขาเราใจเราไม่เสื่อมก็พอแล้ว
อืม
แค่นี้เอง
ครับ
นะ
แล้วอาจารย์น้ำนี่เห็นได้ข่าวมาว่าโด่งดังในเรื่องของการลงหน้าทอง
<laughs> ครับผมก็จริงๆแล้วอ่ะณหน้าทองเอยสักเอยอะไรพวกเนี้ยครับความรู้สึกของตัวเราที่ได้สอนลูกศิษย์นะคะ
ครับ
ให้เขาเป็นกุศโลบายในการทำความดีคิดดีทำดีพูดืดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้วก็ที่นี่จะเน้นนั่งสมาธิมากกว่า
อ ม ครับ
ครับผม
นั่งสมาธินี่คือยังไงครับทุกเช้า
สมาธิก็คือใช่ครับทุกเช้าของง่ายๆวันละ10 นาที
อืม
เช้า10เย็น10
ครับ
แล้วก็สวดมนต์ก็จะเป็นบทเสริม เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภ
อ
นะครับใช่ที่สำนักที่บ้านเพชรมณีก็บอกตรงๆเลยว่าใครมาที่นี่ขออย่างเดียวต้องนั่งสมาธิได้
ื ม ต้องนั่งสมาธิได้
ใช่ครับผมถ้าอยากได้โชคได้ลาภอยากชีวิตดีงานดีเงินดีทุกคนต้องมีสติอยู่กับตัว
ครับ
ครับผมต้องเอาง่ายๆอยู่ที่ใจแล้วก็
อืม
มีสมาธิมีสติอยู่กับตัวทุกอย่างมันก็จะแบบ ได้อย่างที่เราหวังหมดเลย
ครับ
ครับผม
แล้วถ้าคนอยากจะติดต่ออาจารย์น้ำอยากไปสักอยากอะไรต่างๆนี่ติดตามได้ที่ไหนล่ะครับ
ถ้าอยากจะไปสักก็ทักไปในเพจนะครับเพจบ้านเพชรมณี888นะครับแล้วก็ถ้าใน TikTok ก็มีเพจ ใน TikTok ก็มีเพชรมณี888จะขึ้นเลยครับบ้านเพชรมณี888กับอาจารย์น้ำบ้านเพชรมณี
ครับ
ครับผมทั้ง 2ช่องทางได้เลยครับ
แล้ว ครับแล้วได้ข่าวว่าเร็วๆนี้นี่จะมีพิธีไหว้ครูหรือพิธีอะไรนะ
อ่า ใช่ครับวิธีไหว้ครูก็ ใหญ่อยู่พอสมควรรองรับลูกศิษย์ประมาณเป็นพันคนนะครับ
อืม โอ้เห็นบอกว่ามีศิลปินไปร้องเพลงด้วยเนี่ย
ใช่ ใช่ครับก็มีน้องการทัศนะไป
อื ม
คาถาหัวใจคุณแผน
ครับ
ครับผม